สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาไทยนะคะ ในบทที่ 9 นะคะ เรื่องพอใจให้สุข เดี๋ยวก่อน ที่จะเข้าเนื้อหาคุณครูมีคำกลอนเพราะๆมาให้ฟังนะคะ แม้มิได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว แม้มิได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอแหลมตา แม้มิได้เป็นหงส์ทะนงศักดิ์ ก็จงรักเป็นโนรีที่หรรษา แม้มิได้ เป็นน้ำแม่คงคา จงเป็นธาราใส ที่ไหลเย็น แม้มิได้เป็นมหาหิมาลัย จงพอใจจอมปลอบที่แลเห็น แม้มิได้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญ ก็จงเป็นวันแรมที่แจ่มจาง แม้มิได้เป็นต้นสนระหง จงเป็นพงอ้อสะบัดไม่ขัดขวาง แม้มิได้เป็นนุชสุดสะอาง จงเป็นนางที่มี ใช่ไร้ความดี อันจะเป็นสิ่งใดไม่ประหลาด กำเนิดชาติดีทรามตามวิถี ถือสันโดษบำเพ็ญให้เด่นดี ในสิ่งที่เราเป็นเช่นนั้นเถิด จากบทกลอนที่คุณครูอ่านไปเมื่อกี้นะคะ เป็นร้อยกลองประเภท108นะคะ ผู้แต่งก็คือศาสตราจารย์กิตติคุณทัปปนีนาครทรรพนะคะ คุณค่าที่ได้รับจากการ ฟังกลอนเมื่อกี้นะคะ เป็นการเตือนใจให้พอใจในสิ่งที่ตนมี และในสิ่งที่ตนเป็น มุ่งเน้นการทำความดีในสถานะหน้าที่ของตน สาระ สำคัญที่ได้จากเรื่องนะคะ คนเราควรพอใจกับสิ่งที่เป็นหรือมีอยู่ และพยายามทำในสิ่งนั้นให้ดีอยู่เสมอนะคะ จากคำประพันธ์เรื่องพอใจให้สุข พอใจให้สุขเนี่ยเป็นบทประพันธ์ที่ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างแท้จริง นั่นก็คือการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด โดยไม่จำเป็นจะต้องตัดพ้อต่อโชคชะตา ที่ทำให้ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนคนอื่นนะคะ ความหมายของมันก็คือ ถ้าไม่ได้เป็นดอกกุหลาบหอมก็เป็นดอกระดาขาวก็ได้ ถ้าไม่ได้เป็นจันเพ็ญ ก็ขอให้เป็นเพียงจันแรมที่ไม่ลางเลือนก็พอ แม้ไม่ได้เป็นหงส์ที่สูงส่งก็จงเป็นนกแก้วที่ร่าเริงแทน ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นแม่น้ำ แต่เป็นเพียงลำธารเล็กๆก็จงเป็นลำธารที่ใสสะอาดก็พอ แม้มิได้ เป็นภูเขาหิมาลัย แต่ได้เป็นจอมปลวกก็ยังดี แม้ไม่ได้เป็นวัน พระจันทร์เต็มดวงก็จงเป็นวันแรมที่สว่างรางๆแม้ไม่ได้เป็นต้นสนที่สูงสวยก็จงเป็นต้นอ้อที่ลู่ลมไม่แข็งขืน แม้ไม่ได้เป็นน้องที่สวยงาม ก็จงเป็นผู้หญิงที่มีแต่ความดีคนเรานั้นจะเป็นอะไรก็ได้ก็ไม่แปลกแต่จงพอใจในสิ่งที่ตนมีสิ่งที่ตนเป็นและทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นก็พอ บทร้อยกรองนี้สอนเราว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกได้ว่าจะเป็นอะไรทำอะไรหรือคิดอะไรหากเราพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่และยอมรับในสิ่งที่มันเป็นเพียงเท่านี้เราก็มีความสุขได้ จากกลอนที่ ฟังไปเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้เรื่องความรู้เรื่องกลอนกันก่อนนะคะ เชื่อกันว่ากลอนนะคะเป็นคำประพันธ์ที่ มีมาตั้งแต่เดิมแล้วชาวบ้านในภาคกลางและภาคใต้นิยมแต่งกลอนเป็นบทร้องเล่นบทกล่อมเด็กและเพลงพื้นบ้านต่างๆนะคะกลอนก็จะมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเป็นลำดับและก็มีข้อบังคับทางฉันทลักษณ์ที่และก็ที่แน่นอนในปัจจุบันเป็นคำประพันธ์ที่ต้องมีบังคับจำนวนคำบังคับจำนวนวรรคสัมผัสและก็เสียงวรรณยุกต์ กลอนเนี่ยมีประเภทย่อยซึ่งมีชื่อต่างกันไปมากมายเช่นกลอน8กลอน6กลอน4กลอนสักวา กลอนดอกสร้อยหรือกลอนบทละครเป็นต้น ส่วนบทกลอนเรื่องพอใจให้เป็นสุขที่คุณครูได้อ่านมาข้างต้นนั้นเป็นกลอนคำประพันธ์ประเภทกลอน8ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้เรื่องกลอนเรามาเรียนรู้เรื่องการออกเสียงบทร้อยกรองกันก่อนนะคะ ร้อยกรองหมายถึงอะไร หมายถึงถ้อยคำที่มีลักษณะบังคับในการแต่งซึ่งทำให้เกิดความไพเราะจากเสียงสัมผัสจังหวะและเสียงหนักเบาตามฉันทลักษณ์ที่กำหนดเช่นกลอนกาบโคลงร่ายฉัน การออกเสียงบทร้อยกรอง เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินซาบซึ้งในรสของการประพันธ์ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะลีลาและท่วงทำนองตามลักษณะของคำประพันธ์แต่ละชนิด การอ่านบทร้อยกรองนะคะนักเรียนสามารถอ่านได้2แบบดังนี้ก็คือ 1. การออกเสียงธรรมดาตามที่คุณครูได้อ่าน ข้างต้นให้ฟังนะคะเป็นการออกเสียงพูดตามปกติเหมือนกับเรา อ่านร้อยแก้วนะคะแต่มีจังหวะวรรคตอนมีการเน้นสัมผัสตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์แต่ละชนิดส่วน 2 การอ่านทำนองเสนาะเป็นทำนองเสนาะเป็นการอ่านที่มีสำเนียงสูงต่ำหนักเบาสั้นยาวเป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรีมีการเอื้อนเสียงเน้นสัมผัสตามจังหวะลีลา และท่วงทำนองที่แตกต่างไปตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ชนิดต่างๆซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามไปด้วยนะคะ การออก หลักเกณฑ์ในการออกเสียงบทร้อยกรอง 1. ศึกษาก่อนอื่นนักเรียนจะต้องศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์แต่ละชนิดให้เข้าใจเช่นการแบ่งจังหวะจำนวนคำสัมผัสเสียงวรรณยุกต์เสียงหนักเบาเป็นต้น 2. อ่านให้ถูกต้อง ตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์นั้นๆ 3. อ่านออกเสียงคำให้ชัดเจนถูกต้องโดยเฉพาะคำที่ออกเสียงรอเรือลอลิงและคำควบกล้ำ 4. อ่านเสียงดังพอสมควรให้ผู้ฟังเนี่ยได้ยินทั่วถึงไม่ควรจะดังหรือเบาจนเกินไป การอ่านเอื้อสัมผัสเพื่อเพิ่มความไพเราะนะคะ วิธีการออกเสียงในการอ่านทำนองเสนาะ จากคำประพันธ์จะมีเครื่องหมายแบ่ง วรรคตอนในการอ่านดังนี้เครื่องหมาย ขีดทับ1อันเนี่ยหมายถึงการหยุดเว้นจังหวะสั้นๆส่วนเครื่องหมายทับที่มี2อันหมายถึงการเว้นจังหวะที่ยาวกว่าเครื่องหมายทับ1อันนะคะ กลอนมาดูการอ่านกลอนกลอนสุภาพทำไมถึงเรียกว่ากลอนสุภาพ กลอนสุภาพ เป็นคำประพันธ์ที่มีจำนวนคำแต่ละวรรค ประมาณ7 ถึง 9 คำแต่ที่นิยมคือ8คำฉะนั้นเขาเลยเรียกกลอนว่าเป็นกลอน8เป็นกลอนตลาดนั่นเองนะคะการอ่านก็จะแบ่งเป็นคำ3 2 3หรือถ้าวรรคไหนมี9คำก็จะแบ่งเป็น3 3 3ส่วนกลอนสักวาเป็นคำประพันธ์ที่มีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพจำนวน2บท โดยขึ้นต้นคำด้วยว่าสักวาและจบ ท้ายด้วยคำว่าเอยการแบ่งวรรคในการอ่านใช้หลักเดียวกันกับกลอนสุภาพก็คือ3 2 3นั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการ อ่านโคลงสุภาพโคลงสองสุภาพมีจังหวะการแบ่งเป็นวรรคที่1 3 2ส่วนวรรคที่2ก็3 2และวรรคที่3ก็คือ2 2วิธีการแต่งกลอน8กลอน8เนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กลอนสุภาพหรือกลอนตลาดก็ได้มีฉันทลักษณ์หรือมีข้อบังคับดังนี้นะคะ1ลักษณะของคำประพันธ์ได้แก่จำนวนคำจำนวนวรรคจำนวนบาท ในบทกลอนคือกลอน1บทมีอยู่2คำกลอน หรือ2บาท1บาทมีอยู่2วรรค หรือ1วรรคอาจจะมี7 ถึง 9คำก็ได้นะคะ อันนี้คือแผนผังของกลอนสุภาพ วรรคที่1บทแรกนะคะตัวนี้1บทมีอยู่4วรรคนะคะวรรคที่1เรียกว่าวรรคสดับ กลอนตัวนี้ก็จะมี8คำวงกลมตัวนี้ ใช้แทนสัญลักษณ์คำนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ส่วนวรรคที่2เรียกว่าวรรครับนะคะ วรรครับส่วนวรรคที่3เรียกว่าวรรครองวรรคที่4เรียกว่า วรรคส่งนะคะ1บทก็จะมี4วรรค1วรรค1 2วรรคเท่ากับ1บาทนะคะฉะนั้นดูสังเกตจากตรงนี้นะคะคำสุดท้ายจะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะตามแผนผังแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่าง ผิดด้วยหรือที่ใจจะใฝ่รัก ผิดมากนักใช่ไหมที่ใฝ่หลง หากฉันผิดด้วยดื้อและซื่อตรง เชิญเธอลงอาญาให้สาใจ ฉันเคยห้ามหัวใจมิให้รัก ก็สุดหักสุดห้ามสุดปรามไหว แม้จะรู้อยู่ว่าช้ากว่าใคร ฉันก็ไม่สิ้นรักเปลี่ยนหลักการ มาดูคำสัมผัสนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกคำว่ารักสัมผัสกับคำที่สามของ วรรคที่สองรักกับนักแสดงว่าสัมผัสสระนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองคือหลงสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ สามนะคะก็คือตรงหลงกับตรงแล้วก็คำสุดท้ายของ วรรคที่สามสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่นะคะตรงกับลงแล้วก็หลงตัวนี้ก็มาสัมผัสกันด้วยนะคะแล้วเชื่อมบทใจ สัมผัสกับ วรรคที่สองของบทที่สองนะคะใจกับไหวนี่ต้องสัมผัสกัน อันนี้คือตัวอย่างของการแต่งกลอน8นะคะส่วนคาบหน้าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องหลักเกณฑ์ของกลอนต่างๆนะคะ สำหรับคาบนี้คลิปนี้คุณครูขอจบการเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ